เอาครับ เอาตัวสวยตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับ แต้มแรกเลยครับนี่ พาเชือกไปเลยมาแล้วมาอู้ตัวใหญ่ครับ อู้ตัวใหญ่ครับ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมีเช่นเคยครับวันนี้กับเบลวิถีคนมอญครับ ครับวันนี้จะพาพี่พาน้องมาดูวิธีการล่อปลาไหลครับวันนี้ เอาเบ็ดมา12คันครับใช้เหยื่อหมูคือเก่าครับวันนี้ ครับ อยู่ตามบ่อแถวบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูครับ สุดเลยมืด มืด สุดมือเลย ครับ สุดใหม่เลยครับ รูใหญ่อยู่ครับดูนี่ ครับ ตามรอลุ้นกันครับ นี่ผมมาเจออีกรูหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับ ดูค่อนข้างพอใช้ได้อยู่ครับตัว ใส่เบ็ดเลย นี่มีตัวครับ ไม่ใช่เป็นเหยื่อหมูด้วยครับนี่ หาเหยื่ออะไรไม่มีเลยครับ เลยเอาเหยื่อหมูมาใช้ ครับเดี๋ยวมารอลุ้น ผมมาเจออีกรูนึงครับรูใหญ่คันครับ นี่ครับ เจออีกรูหนึ่งเดี๋ยวผมหย่อนเบ็ดก่อนครับ กล้องก็อาจจะหามุมตั้งไม่ค่อยได้ รูงามอยู่นะ
นี่ดูนี่
จะรูใหญ่ไปครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ไป คันนี้เชือกตึงนะครับ แม่ผมเดินไปหารูแป๊บเดียวเองครับ มาลุ้นกันครับจะอยู่ไหม จะรูใหญ่อยู่นะ เฮ้ยออกไปงอก มืด ปลาช่อนกินครับ โอ้โห เหี้ยปลาช่อนน้อยกิน เอาอีกแล้ว ว่าเลยที่มันกระโดดฟัดนะมืด แต่มันก็รูปลาไหลนะ เข้ามากินได้ไงวะ ฮะ โอ้ปลาช่อนน้อยกินครับเนี่ย นี่ครับ ปลาช่อนน้อยกินครับรูปลาไหลผม ปลดได้ปลดได้ ปล่อยเลยนะ โอ้ ปลดได้ไหมน้องมืด แม่งกินเต็มปากด้วย เดี๋ยวผมปล่อยครับแป๊บนึง เอามืด นะครับตึงเชือกตึงนะครับ
อะไรรวมเกิน
ฮะ
เอ้ย
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหม
อยู่
ตึงเนี่ย
เอาไปติดอะไรอีกวัน
<laughs>
อยู่
อยู่ไหม
อยู่ ไม่เห็นสูบ เออ
ลากไปพันอะไรหรือเปล่า กินนานหน่อยเนาะ สงสัยจะได้แย่กันแล้ววะ
นี่ติดหลักใหม่
เข้าไปใต้เซิงนี่มั้งเนาะ
ก่อน ไปแย่ผ่านก่อน
เอาแย่เข้าไปข้างในเนี่ย
แย่ก่อน
เลอะแต่เช้าเลยครับ
ดูนั่นนี่
ดูลงเลย
เนี่ย ลงไหม โอ้จิ้งหรีด ไม่สู้เลยเนี่ย
สู้
หายสู้แล้วดิ
เอาไปพัน
มันม่วนก็ต่ออยู่ดิ มันทำรังใช้ทำรูใช้ได้อยู่
ต้องเอามีดเบิกไหมอ่ะ <laughs> จ้างมือเบิกไหมเลยครับ
ระวังหอยนี่
วางเด้อ รูงามเยอะรูทรงเหรอ
งามอยู่ ไล่เชือกเลย
ซ่อมกูอยู่นี่จะไกลกับ
เออ ไปไหนเฮ้ย ต่อยปากแข็งเปียก ดินก็แข็ง
ถ้าตัวใหญ่ติดเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก
เชือกมันขึ้นไปตามรู มันดิ่งลง
ม่วนอยู่แล้ววะเนาะ มันแดง
ทำคู่ไว้วิทย์เนี่ยหมอ
โดนไปหนึ่งแผล
มันดึง
มันดึงเนี่ย มันน่าจะเอาไปพันนะ มันพันมืด
ตอมันเยอะ
ลากมะม่วงอะเนาะ
ตกกับผม
มืด เป็นรากมะม่วงอะ
ไม่มี
มีไหม
หญ้าน้อยนี่แหละเนาะ
ไอ้นี่ไอ้กอนี่ด้วยวะนี่
ตึงเปียกเลยเฮ้ย
ได้ตึงเปียกเลย
มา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 
เฮ้ยมาเฉย
มาเลยมาเฉยเฮ้ย
มามา มา
เอาครับเอาตัวอู้ตัวสวยตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับ เอา แต้มแรกเลยครับนี่ โอ้แต้มแรกครับ ไอ้ สวยเลยครับพันมืด
ก็ได้เล่น
สวยสวยครับ
จ้าตัว
โอ้ตัวสวยเนาะ ไปครับ
กำลังคั่ว
เดี๋ยวไปดูรูต่อไปครับ
รูดูเฮ้ยมึงเรามาโจรู
ยังไง
โอ้ไม่มีมุมกล้องถ่ายเลยครับโทษทีตัวน้องเลยครับ อยู่ไหมเฮ้ยอยู่มืดน้ำกับเพื่อนไหมครับ
เอาอยู่ครับ โอ้น้ำบกเลยมา อ้าวไม่มีรุด
มีรุดครับ
จังใดจังใด โอ๊กโอ๊กตัวใหญ่ตัวใหญ่
ภาวนาบอกภาวนาขอให้หลุดครับ
รถคุยเลย นั่นหายเงียบเลย
หายเงียบเลยตอนนี้
สู้อยู่ ว้าย เอ้ย
อุ้ยเฮ้ยพาเชือกไปเฮ้ยมาแล้วมาอู้ตัวใหญ่ครับ
เฮ้ย จะรู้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 
โอ้ตัวใหญ่ครับ
รุ่นเดียวกันก็ไหลนี่รุ่นนี้แหละ
ไปครับ
ฮ่าฮ่า
ไป
ฮ่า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  พอขวดแล้ว
แค่นี้ก็ได้กินแล้วครับ พี่น้องเอ้ย
พวกมึงมันแย่กันยังไง
เอา อู้ติดครับตัวนี้ อู้ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ไปครับตัวแล้วครับ เรียบร้อยแล้วผ่านมืด ตัวนี้กำลังกินอยู่นี่
นี่กินแหละ
กินแล้วเฮ้ย ปึ๊ก อยู่ไหม
อยู่
โอ้โหเหี้ย
โอ้ ยหลุด
ไหนมาใหม่เราทิ้งไงกินหาไป